อยากเข้ากลุ่มค่ะอาจารย์เข้าไม่ได้นะครับ รวยๆปังๆเด้อนะครับเอ้า เข้าไม่ได้หรอครับเดี๋ยวเดี๋ยวแป๊บหนึ่ง ขอเข้ากลุ่มนะครับเดี๋ยวเดี๋ยวสร้างกลุ่มให้เข้าไม่ได้ครับ ไม่รู้เป็นอะไรนะครับน่าเบื่อจริงๆอ่ะ เข้าไม่ได้อ่ะเดี๋ยวสร้างกลุ่มให้แป๊บหนึ่งนะครับ เข้ากลุ่มไม่ได้สวัสดีค่ะอาจารย์สุดหล่อ และดูเด็กมากนะครับสวัสดีนะครับ เข้าไม่ได้อ่ะเดี๋ยวให้เข้ากลุ่มนะครับแป๊บหนึ่งนะครับ เจ็บตา ขอตัวก่อนนะครับอาจารย์นะครับอ่าแม่หมอขวัญนะครับ จัดไปนะครับจัดไปนะครับแม่หมอรอลุ้นอีกหนึ่งนาที อ่ะปักหมุดให้แล้วนะครับขึ้นยัง ปักหมุดให้แล้วนะครับขึ้นหรือยังครับสวัสดีค่ะอาจารย์เข้ากลุ่มแต่เข้าไม่ได้นะครับกดเข้าไม่ได้อ่ะเข้ายังครับ อันนี้กลุ่มอาจารย์ไหมครับอ่าเดี๋ยวเดี๋ยวนะครับเดี๋ยวไล่ตอบนะครับแป๊บหนึ่งนะครับ เด้งออกค่ะนะครับยังค่ะอ่ะเข้าได้ยังครับตอนนี้เปิดให้เข้ากลุ่มแล้วนะครับ อ่ะระหว่างที่ให้เข้ากลุ่มนะครับเดี๋ยวจะ ฝากไปติดตามเฟซอาจารย์ด้วยนะครับนี่ฝากไปกดติดตามเฟซหลักอาจารย์ด้วยนะครับณัฐวัฒน์ศิริชัยมงคลกุลนะครับเฟซมีเฟซอาจารย์มีเฟซเดียวนะครับผู้ติดตาม เจ็ดพัน แปดร้อย คนนะครับ ผู้ติดตาม เจ็ดพันแปดร้อย คนนะครับแคปหน้าจอแล้วก็ไปติดตามด้วยนะครับ เฟซจริงมีเฟซเดียวนะครับอ่ะแคปแล้วแจ้งด้วยนะครับแคปหน้าจอแล้วแจ้งอาจารย์ด้วยนะครับ พี่แสงดาวทำไมจะเข้าไม่ได้ครับเข้ากลุ่มไม่ได้ค่ะนะครับอ่ะเดี๋ยวใครเข้าไม่ได้ทักเพจ ทักเพจมานะครับใครเข้าไม่ได้ทักเพจมานะครับ ฝากไปกดติดตามเฟซจริงอาจารย์ด้วยนะครับแคปหน้าจอไว้นะครับ แล้วก็ฝากช่อง YouTube ด้วยนะครับ ช่อง YouTube อาจารย์ อ่ะ อันนี้เป็นช่อง YouTube นะครับ ช่อง YouTube ฝากไปกดติดตามด้วยนะครับนี่อาจารย์บอลวังปู่อนันตนคราชนะครับอาจารย์เพิ่งเริ่มลงนะครับ อาจารย์เพิ่งเริ่มลงนะครับ อ่าอันนี้เป็นช่อง YouTube นะครับอ่าฝากไปกดติดตามให้อาจารย์ด้วยนะครับ คน คนติดตามยังไม่ถึงพันนะครับเพิ่งน่าจะเจ็ดร้อยมั้งนี่ นี่ ผู้ติดตามอาจารย์เพิ่งได้เจ็ดร้อยห้าสิบหกคนนะครับ อ่าเดี๋ยวต่อไปจะเริ่มลงคลิปนะครับเดี๋ยวต่อไปอาจารย์จะเริ่มลงคลิปละ ไม่ค่อยได้ลงคลิปเท่าไหร่นะครับ แคปแล้วขอบคุณมากนะครับใครแคปแล้วปังๆครับผมแคปแล้วครับขอบคุณมากนะครับ เข้าได้แล้วนะครับเข้าได้แล้วอ่ะเข้าได้แล้วนะครับ ขอแนวทางรัฐบาลไทยหน่อยครับอ่ะเดี๋ยวจะให้แคปรัฐบาลไทยนะครับ งวดนี้รัฐบาลไทยกันสองศูนย์ไว้ด้วยนะครับ รัฐบาลไทยงวดนี้กันสองศูนย์ไว้ด้วยนะครับ รัฐบาลไทยงวดนี้นะครับ มานอยปกติ กะนอยวีค่ะเก้าศูนย์ นานบอกแล้วสุดยอดมากนะครับ ฮานอยอาจารย์ปังมากนะครับ เก้าศูนย์มาวีอีกแล้วปังๆค่ะอาจารย์นะครับ ขอบคุณค่ะได้ยี่สิบบาทสองนอยนะครับป้าสาธุอนุโมทนาสาธุด้วยนะครับใครที่มีโชคกับอาจารย์นะครับ อยากมาสักการะองค์ปู่อนันตนาคราชนะครับสามารถเดินทางมาได้นะครับที่จังหวัดกาฬสินธุ์นะครับหรือ search Google นะครับคำว่าอาจารย์บอลวังปู่อนันตนาคราชนะครับ ตามชื่อเพจเลยนะครับแล้วก็ มาได้เลยนะครับเปิดตั้งแต่วันจันทร์ถึงวันเสาร์นะครับตั้งแต่เวลา แปดนาฬิกาถึงสิบเจ็ดนาฬิกานะครับ อ่ะรัฐบาลไทยแคปหน้าจอนะครับหนึ่งเก้า หนึ่งสองหนึ่งห้านะครับ งวดนี้ เน้นหนึ่งแปดนะครับหนึ่งแปดหนึ่งสอง เพิ่มอีกตัวนะครับสองศูนย์นะซื้อกันไว้ด้วยนะครับ ซื้อกันไว้ด้วยนะครับเพราะว่าอาจารย์ให้แค่สี่ชุดอาจารย์ก็เลยไม่อยากเอาลงนะครับเพราะว่าอาจารย์เด่นหนึ่งนะครับ ติดตามอยู่ค่ะเชียงแสนจังหวัดเชียงรายครับผมนะครับ พี่วีระนะครับแก้วดำนะครับขอบคุณมากนะครับอยากไปทำ อยากไปทำงานค่ะนะครับ เข้าได้แล้วค่ะอาจารย์ ลาวค่ะนะครับอ่าลาวเข้าไปเอาในกลุ่มอาจารย์ได้เลยนะครับ ลาวเข้าไปเอาในกลุ่มอาจารย์ได้เลยนะครับ ขอลาวค่ะอาจารย์เอาใครมาช้า ใครมาช้าเดี๋ยวอาจารย์ให้อีกทีหนึ่งนะครับ นี่นะครับใครที่สามารถเอ่อใครที่อยากเดินทางมาเที่ยวจังหวัดกาฬสินธุ์ก็สามารถมาสักการะองค์ปู่อนันตนาคราชได้นะครับเป็นปู่อนันตะเก้าเศียรนะครับแล้วก็มีถ้ำนาคาเก้าทิบดีนะครับ ข้างบนจะมีพญานาคเก้าองค์นะครับ เห็นไหมด้านหลังมีพญานาคเก้าองค์นะครับอยู่บนหลังถ้ำนะครับเป็นเก้านาคานะครับจะบวงสรวงวันที่สิบห้าตุลานะครับ สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดนะครับตรงกับวันคล้ายวันเกิดอาจารย์นะครับท่านใดสามารถเดินทางมาร่วมพิธีก็อยากให้มาทุกคนนะครับ อ่าอยากให้มาทุกคนนะครับ อ่ะ ลาวพัฒนานะครับ แคปหน้าจอนะครับเดี๋ยวไม่ทันนะครับแคปหน้าจอได้เลยนะครับ เด่นสองนะครับสองเจ็ดสองหนึ่งสองสี่นะครับฟันเม็ดเดียวสองห้านะครับสามตัวเก้าสองเจ็ดนะครับ เก้าสองเจ็ดนะครับ วันนี้ไม่มีเลขธูปนะครับมีแต่ลาวพัฒนานะครับมีแต่ใบแนวทางนะครับเอาใบแนวทาง